มาแล้วนะครับทุกท่านกับช่องตะวันนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นเลขดับบนล่างนะครับ บทที่สิบ อี พี ที่สิบ คิดว่าคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของงวดนี้แล้วนะครับ งวดของวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มารับชมกันนะครับ สำหรับหน้าแรกนะครับ สไลด์แรกเป็นเลขดับหลักร้อยบนนะครับ เป็นเลขที่ไม่น่ามาหลักร้อยบน ให้มาสามตัวของแอดดาว ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมาดับหลักร้อยบนผ่านได้ทั้งสองงวดติดนะครับ งวดล่าสุดสลากออกสามเจ็ดเจ็ด งวดนี้แอดดาวให้เก้าสองห้า ให้เก้าสองห้าดับร้อยบนเท่านั้น ต่อไปก็เป็นเลขที่ไม่น่ามาหลักร้อยบน เลขดับหลักร้อยบน ให้มาสามตัวนะครับ ของ แอด บี แอนด์ วาย ในงวดที่ผ่านมาให้หนึ่ง สี่ และเก้าดับร้อยบน สามมาอยู่ร้อยบนดับผ่านนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังสามงวดที่ผ่านมา ดับหลุดไปหนึ่งงวดนะครับ สำหรับวันนี้ แอด บี แอนด์ วาย ให้สามห้าเก้า ให้สามห้าเก้า ดับร้อยบน ต่อไปก็เป็นดับแต้มร้อยสิบหน่วยบนนะครับ หรือว่าดับแต้มบน ดับแต้มสามตัวบนของ แอด บี แอนด์ วาย ให้แต้มดับมาสี่ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาให้แต้ม ศูนย์ สอง สาม แปด ดับแต้มบน ดับผ่านนะครับ แล้วก็ให้เข้าเด่นแต้มบนที่แต้มเจ็ด งวดนี้ แอด บี แอนด์ วาย ให้แต้มดับสี่ตัว มีแต้มดับ หนึ่ง สอง สาม หก หนึ่ง สอง สาม หก ส่วนที่เหลือเป็นแต้มเด่นจะมีหกตัวด้วยกันนะครับ ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ต่อไปก็เป็นดับแต้มบนนะครับดับแต้มสามตัวบน จะให้แต้มดับบนมาสองตัว ของ แอด เอ็ม ดี โซฮัก นะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้แต้มหนึ่งแต้มสองดับแต้มบนนะครับ สามารถดับแต้มผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับแต้มบนผ่านมาแล้วทั้งหมดสี่งวดติดด้วยกัน สำหรับวันนี้ แอด เอ็ม ดี โซฮัก ให้แต้มหนึ่งแต้มศูนย์ให้แต้มหนึ่งศูนย์ดับแต้มบน จากนั้นมาดูเลขดับสิบบน เลขดับหลักหน่วยบนปีหกแปดกันนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้ห้าดับสิบบน ให้ห้าดับหน่วยบนดับผ่านได้ทั้งสองหลักนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังทั้งสองหลัก ดับผ่านมาแล้วทั้งหมดสี่งวดติดด้วยกันนะครับดับผ่านมาแล้วสี่งวดติดด้วยกัน สำหรับวันนี้ให้ศูนย์ให้ศูนย์ดับสิบบน และให้สองให้สองดับหลักหน่วยบนนะครับ จากนั้นมาดูเลขดับหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับหลักหน่วยบนของแอสตังพาปังรวย ในงวดที่ผ่านมาให้เจ็ดดับหน่วยบนดับหลุดไปนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังดับหลักหน่วยบน หลุดไปหนึ่งงวด สำหรับวันนี้แอสตังพาปังรวย ให้ศูนย์ให้ศูนย์ดับที่หลักหน่วยบนเท่านั้น จากนั้นมาดูเลขดับหลักหน่วยบนอีกสำนัก ให้เลขดับมาสองตัวนะครับ เป็นเลขดับของอาจารย์เวียงพิง ในงวดที่ผ่านมาให้สามกับแปดดับหน่วยบนนะครับสามารถดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังตามใบนะครับ ดับหลักหน่วยบนผ่านมาแล้วทั้งหมดเจ็ดงวดติดด้วยกันนะครับเจ็ดงวดติดด้วยกัน สำหรับวันนี้อาจารย์เวียงพิง ให้เลขห้ากับเก้า ให้เลขห้ากับเก้า ดับที่หลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับหลักสิบหน่วยบน หรือว่าเลขดับสองตัวบน ของแอดหนุ่มขอนแก่นนะครับ ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมาดับหลักสิบหน่วยบนผ่านได้ทั้งสองงวดติดนะครับ งวดล่าสุดให้แปดดับที่หลักสิบหน่วยบนสามารถดับผ่าน สำหรับงวดนี้ แอดหนุ่มขอนแก่น ให้สองให้สองดับที่หลักสิบหน่วยบนเท่านั้นนะครับ จากนั้นมาดูเลขดับสองตัวล่าง เลขดับหลักสิบหน่วยล่างนะครับไม่น่ามาในสองตัวล่าง ของแอดหนุ่มขอนแก่น ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมานะครับ งวดแรกหนึ่งกุมภาหกแปด ห้าดับล่างดับหลุดนะครับ ส่วนงวดล่าสุดให้สามดับล่างดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดหนุ่มขอนแก่นให้มาแล้วนะครับ ก็คือให้ศูนย์ให้ศูนย์ดับล่างทุกหลักนะครับ จากนั้นมาดูเลขดับเพชฌฆาตสามตัวบนตรงโต๊ดนะครับ จะเป็นเลขดับหกกลับด้วยกันนะครับของแอดแอปเปิล จะให้มาสามสิบชุดด้วยกัน ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมา สามารถดับสามตัวบนผ่านได้ทั้งสองงวดติดนะครับ สำหรับวันนี้แอดแอปเปิลให้ดับสามตัวบนหกกับ มีเลขดับหนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า หกเป็นต้นนะครับสามสิบชุดด้วยกัน หลังจากที่ดูเลขดับสามตัวบนหกกลับกันแล้ว มาดูเลขดับเพชฌฆาตสองตัวบนนะครับ เป็นเลขดับตรงๆ ชุดไหนที่ต้องกลับกลับไว้ให้แล้วนะครับ ของ แอด Apple Lucky สองงวดที่ผ่านมาสามารถดับสองตัวบนผ่านได้ทั้งสองงวดติดนะครับ สำหรับวันนี้ให้ดับพิจฆาตให้ดับสองตัวบน มีเลขดับ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เป็นต้นนะครับ ดูเลขดับสองตัวบนกันแล้ว มาดูเลขดับสองตัวล่างนะครับ เลขดับเพชฌฆาต ไม่น่ามาในสองตัวล่างเป็นเลขดับตรงๆ ชุดไหนที่ต้องกลับกลับไว้ให้แล้วนะครับ ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมา สามารถดับสองตัวล่างผ่านได้ทั้งสองงวดติดเลยนะครับ สำหรับวันนี้แอดแอปเปิล ให้ดับเพชฌฆาตสองตัวล่างนะครับ มีเลขดับ หนึ่งศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ เป็นต้นนะครับ จากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลักนะครับ เป็นเลขดับบนนนทรี ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังสองงวดที่ผ่านมา ดับบนผ่านได้สองงวดติดนะครับ งวดล่าสุดให้เก้าดับบน สามารถดับผ่าน สำหรับงวดนี้นะครับ ดับบนนนทรี ให้สองให้สองนะครับ ดับบนทุกหลักให้ดับสามตัวบน หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลักกันแล้ว มาดูเลขดับล่างนะครับ เลขดับสองตัวล่างนนทรีเหมือนเดิม ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมา ดับล่างผ่านได้สองงวดติดนะครับ งวดล่าสุดให้หนึ่งดับล่าง สามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้นะครับ เลขดับล่างนนทรี ให้หนึ่งนะครับ ให้หนึ่งดับล่างทุกหลัก หนึ่งไม่น่ามาในสองตัวล่างในงวดนี้นะครับ จากนั้นมาดูเลขดับล่างทุกหลักกันนะครับ เป็นเลขดับล่างของแอด pimmy นะครับ เลขดับบน เลขดับหลักสิบบนแอดลงให้แล้วนะครับ ถ้าดูในสามงวดที่ผ่านมา ดับล่างหลุดไปสองงวดนะครับ ดับผ่านได้หนึ่งงวด งวดล่าสุดให้เจ็ดดับล่าง ดับผ่าน สำหรับงวดนี้แอด pimmy ให้หนึ่งนะครับ ให้หนึ่งดับล่างทุกหลัก ให้ดับเหมือนนุนสี่นะครับ จากนั้นมาดูเลขดับหลักหน่วยล่างนะครับ เป็นเลขดับหลักหน่วยล่าง ของแอดว่านนเรศวร ให้เลขเด่นหน่วยล่างมาแปดตัว เลขที่ไม่มีอีกสองตัวเป็นเลขดับหลักหน่วยล่างนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้หกกับแปดดับหน่วยล่าง สามารถดับผ่านนะครับ แล้วก็ให้เข้าเด่น แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับหลักหน่วยล่างผ่านได้ทุกงวดยังไม่หลุด สำหรับวันนี้แอดว่านนเรศวร ให้ศูนย์กับสองให้ศูนย์กับสองดับหน่วยล่าง ต่อไปเป็นดับแต้มล่างนะครับ ดับแต้มสองตัวล่าง ให้แต้มดับมาสองตัว ของ แอด เอส บี นะครับ ถ้าดูสองงวดที่ผ่านมา งวดแรกนะครับ สามารถดับแต้มล่างผ่าน แต่งวดล่าสุดแต้มห้าดับหลุดนะครับ ส่วนแต้มหกดับผ่าน สำหรับงวดนี้ แอด เอส บี นะครับ ให้มาแล้วแต้มดับล่างสองตัว มีแต้มศูนย์และแต้มห้านะครับ แต้มศูนย์และแต้มห้าดับแต้มล่าง ดับแต้มสองตัวล่าง สำหรับคลิปเลขดับ อี พี ที่สิบ บทที่สิบ มีเพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน พบกันงวดหน้านะครับ สุดท้ายแอดขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันเยอะๆนะครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ